Powerful Affirmation คำพูดทรงพลัง ดึงดูดความรุ่งเรือง การกระตุ้นด้วยคำพูดทรงพลัง สามารถปลุกพลังจิตใต้สำนึกของคุณได้ ฟังและพูดตามซ้ำๆนะคะ ตอนนี้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวยในทุกๆด้าน ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวยมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน ทุกวันนี้ ฉันหาเงินออมเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันใช้เงินและลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้ฉันเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดที่สุดแสนจะโดดเด่นของฉัน ประสานกับพละกำลังความสามารถของฉัน สร้างเงิน สร้างความมั่งคั่ง สร้างความร่ำรวยให้กับฉันทุกทิศทาง ฉันสุดแสนจะร่ำรวย ฉันโดดเด่นในด้านการเงิน ฉันมีความมั่งคั่งอย่างมหาศาล เพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวัน ทุกวันของฉัน เงินไหลมาเข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ฉันมีเงินใช้จ่ายอย่างมากมาย มหาศาล การลงทุนของฉันล้วนมีกำไร กิจการงานของฉันเจริญก้าวหน้า เครือข่ายของฉันเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจของฉันงอกงาม เพิ่มพูน พลังทรัพย์สินทวีคูณในทุกๆวัน ฉันก้าวหน้า ฉันวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด ฉันวางแผนการเงินอย่างทรงประสิทธิภาพ การเงินของฉันงอกเงยขึ้นมาในทุกๆวัน การเงินของฉันเพิ่มพูนมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลในทุกๆวัน ทรัพย์สินเงินทองของฉันแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลในทุกๆวัน ฉันรุ่งเรือง ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ขอบคุณ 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 ตอนนี้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวยในทุกๆด้าน ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวยมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน ทุกวันนี้ ฉันหาเงินออมเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันใช้เงินและลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้ฉันเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดที่สุดแสนจะโดดเด่นของฉัน ประสานกับพละกำลังความสามารถของฉัน สร้างเงิน สร้างความมั่งคั่ง สร้างความร่ำรวยให้กับฉันทุกทิศทาง ฉันสุดแสนจะร่ำรวย ฉันโดดเด่นในด้านการเงิน ฉันมีความมั่งคั่งอย่างมหาศาล เพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวัน ทุกวันของฉัน เงินไหลมาเข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ฉันมีเงินใช้จ่ายอย่างมากมาย มหาศาล การลงทุนของฉันล้วนมีกำไร กิจการงานของฉันเจริญก้าวหน้า เครือข่ายของฉันเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจของฉันงอกงาม เพิ่มพูน พลังทรัพย์สินทวีคูณในทุกๆวัน ฉันก้าวหน้า ฉันวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด ฉันวางแผนการเงินอย่างทรงประสิทธิภาพ การเงินของฉันงอกเงยขึ้นมาในทุกๆวัน การเงินของฉันเพิ่มพูนมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลในทุกๆวัน ทรัพย์สินเงินทองของฉันแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลในทุกๆวัน ฉันรุ่งเรือง ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ขอบคุณ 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 ตอนนี้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวยในทุกๆด้าน ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวยมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน ทุกวันนี้ ฉันหาเงินออมเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันใช้เงินและลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้ฉันเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดที่สุดแสนจะโดดเด่นของฉัน ประสานกับพละกำลังความสามารถของฉัน สร้างเงิน สร้างความมั่งคั่ง สร้างความร่ำรวยให้กับฉันทุกทิศทาง ฉันสุดแสนจะร่ำรวย ฉันโดดเด่นในด้านการเงิน ฉันมีความมั่งคั่งอย่างมหาศาล เพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวัน ทุกวันของฉัน เงินไหลมาเข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ฉันมีเงินใช้จ่ายอย่างมากมาย มหาศาล การลงทุนของฉันล้วนมีกำไร กิจการงานของฉันเจริญก้าวหน้า เครือข่ายของฉันเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจของฉันงอกงาม เพิ่มพูน พลังทรัพย์สินทวีคูณในทุกๆวัน ฉันก้าวหน้า ฉันวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด ฉันวางแผนการเงินอย่างทรงประสิทธิภาพ การเงินของฉันงอกเงยขึ้นมาในทุกๆวัน การเงินของฉันเพิ่มพูนมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลในทุกๆวัน ทรัพย์สินเงินทองของฉันแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลในทุกๆวัน ฉันรุ่งเรือง ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ขอบคุณ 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 ตอนนี้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวยในทุกๆด้าน ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวยมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน ทุกวันนี้ ฉันหาเงินออมเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันใช้เงินและลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้ฉันเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดที่สุดแสนจะโดดเด่นของฉัน ประสานกับพละกำลังความสามารถของฉัน สร้างเงิน สร้างความมั่งคั่ง สร้างความร่ำรวยให้กับฉันทุกทิศทาง ฉันสุดแสนจะร่ำรวย ฉันโดดเด่นในด้านการเงิน ฉันมีความมั่งคั่งอย่างมหาศาล เพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวัน ทุกวันของฉัน เงินไหลมาเข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ฉันมีเงินใช้จ่ายอย่างมากมาย มหาศาล การลงทุนของฉันล้วนมีกำไร กิจการงานของฉันเจริญก้าวหน้า เครือข่ายของฉันเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจของฉันงอกงาม เพิ่มพูน พลังทรัพย์สินทวีคูณในทุกๆวัน ฉันก้าวหน้า ฉันวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด ฉันวางแผนการเงินอย่างทรงประสิทธิภาพ การเงินของฉันงอกเงยขึ้นมาในทุกๆวัน การเงินของฉันเพิ่มพูนมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลในทุกๆวัน ทรัพย์สินเงินทองของฉันแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลในทุกๆวัน ฉันรุ่งเรือง ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ขอบคุณ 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 ตอนนี้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวยในทุกๆด้าน ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวยมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน ทุกวันนี้ ฉันหาเงินออมเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันใช้เงินและลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้ฉันเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดที่สุดแสนจะโดดเด่นของฉัน ประสานกับพละกำลังความสามารถของฉัน สร้างเงิน สร้างความมั่งคั่ง สร้างความร่ำรวยให้กับฉันทุกทิศทาง ฉันสุดแสนจะร่ำรวย ฉันโดดเด่นในด้านการเงิน ฉันมีความมั่งคั่งอย่างมหาศาล เพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวัน ทุกวันของฉัน เงินไหลมาเข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ฉันมีเงินใช้จ่ายอย่างมากมาย มหาศาล การลงทุนของฉันล้วนมีกำไร กิจการงานของฉันเจริญก้าวหน้า เครือข่ายของฉันเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจของฉันงอกงาม เพิ่มพูนพลังทรัพย์สินทวีคูณในทุกๆวัน ฉันก้าวหน้า ฉันวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด ฉันวางแผนการเงินอย่างทรงประสิทธิภาพ การเงินของฉันงอกเงยขึ้นมาในทุกๆวัน การเงินของฉันเพิ่มพูนมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลในทุกๆวัน ทรัพย์สินเงินทองของฉันแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลในทุกๆวัน ฉันรุ่งเรือง ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ขอบคุณ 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 ตอนนี้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวยในทุกๆด้าน ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวยมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน ทุกวันนี้ ฉันหาเงินออมเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันใช้เงินและลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้ฉันเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดที่สุดแสนจะโดดเด่นของฉัน ประสานกับพละกำลังความสามารถของฉัน สร้างเงิน สร้างความมั่งคั่ง สร้างความร่ำรวยให้กับฉันทุกทิศทาง ฉันสุดแสนจะร่ำรวย ฉันโดดเด่นในด้านการเงิน ฉันมีความมั่งคั่งอย่างมหาศาล เพิ่มพูนขึ้นในทุกๆวัน ทุกวันของฉัน เงินไหลมาเข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ฉันมีเงินใช้จ่ายอย่างมากมาย มหาศาล การลงทุนของฉันล้วนมีกำไร กิจการงานของฉันเจริญก้าวหน้า เครือข่ายของฉันเจริญรุ่งเรือง ธุรกิจของฉันงอกงาม เพิ่มพูนพลังทรัพย์สินทวีคูณในทุกๆวัน ฉันก้าวหน้า ฉันวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด ฉันวางแผนการเงินอย่างทรงประสิทธิภาพ การเงินของฉันงอกเงยขึ้นมาในทุกๆวัน การเงินของฉันเพิ่มพูนมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลในทุกๆวัน ทรัพย์สินเงินทองของฉันแปลเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามหาศาลในทุกๆวัน ฉันรุ่งเรือง ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ